ไอ้เก๋ มือสาม มือสาม
ขออนุญาตแจ้งครับ อยู่รับนักกีฬาหกนาย
กำลังลง เกาหลีอะ เกาหลีอะ ชื่ออะไรนะ เกาหลีชื่ออะไรนะ เกาหลีอะ
ตรงไอ้นี่จำไม่ได้ แจนำ
เออ ค่ะ โอเค
พี่ตอง พี่ตอง
ต้องครับ
เดี๋ยวย้อนหลังค่ะ
โต๊ด โต๊ด สู้ๆ สู้ๆ ยังไม่หมด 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 ได้